จะขอกกรสุนทรโวหาร ประวัติของท่านเจ้านางจามเทวีกษัตรีแห่งหริพุนชัย ท่านถือกำเนิดเกิดที่ลำพูนไงเกิดอยู่ในตระกูลมั่งมี นามบิดานี้คืออินตาส่วนนามพระมารดานั้นไม่ปรากฏ ท่านประสูติในวันพฤหัสปีมะโรงชัดขึ้นสิบห้าค่ำยามเพ็ญงามในเดือนห้าพศว่าหนึ่งหนึ่งเจ็ดหกจึงขอหยิบยกเราตามตำนานว่าพระองค์ท่านนั้นทรงพเยาว์ได้สามเดือนกว่าได้นอนแบบเบาะอยู่นอกเรือนชานได้มีนกใหญ่นั้นบินผ่านจับเจ้านางนั้นขึ้นสู่ฟากฟ้าด้วยบุญญาและบารมีพ่อปู่ฤาษีนามว่าสุเทพแห่งระมิงนคร ได้บำเพ็ญตนอยู่บนเชิงดอนได้ทรงเลี้ยวมองเห็นนกใหญ่หนาจับเด็กน้อยนั้นบินผ่านมาทรงแผ่เมตตาให้ปล่อยเด็กลงเดชะบุญของเด็กน้อยนกได้ปล่อยเด็กนานาไปตกกลางป่าที่มีสะดอกบัวนาคือสิ่งรองรับปู่ได้เอาพัดรับร่างนางใจปู่ทันอะที่ท่านว่าขอให้เด็กนาจงปลอดภัยดีเด็กนั้นหนอจึงได้ชื่อว่าวีตามพัดที่มีของหลวงปู่เราท่านเลี้ยงดูเจ้าเฝ้ารักษามอบภาระให้พญาวานอนนามกากากับพวกอีกนาสามสิบห้าตัวฝึกสอนวิชาพิชัยสงครามปัญญาเลิศล้ำไม่มีเกรงกลัวอายุสิบสามได้สำเร็จวิชา พอปูนาจึงได้ผูกดวงว่าภายภาคนาจะได้เป็นใหญ่จึงส่งนางไทยสู่รบบุรีหรือกรุงละโวในปางอดีตปูเนรมิตแผ่วยนปล่อยรอยลงตามลำน้ำปิงพร้อมพญาลิงกับพวกอีกนาฝากแนบส่งพร้อมทั้งสารตาถึงกรุงระโวนาด้วยจิตไม่ตีถึงจินทีวัดชัยมงคลแผ่วยนใด หยุดนิ่งไม่ไปไหน ประชาชนรากยึดฉุดไป ด้วยเหตุใดไม่มีไหวติ้งทุกทุกสิ่งเหมือนมีมนตราปวงประชาต่างตะเรื่องงันในความงามของเด็กนั้นดูผิวพรรณช่างผ่องใสงามหน้างามตาสุดจะบรรยายจึงเข้ากลับไปเจ้าปุระนครว่ามีวนอนกับเด็กน้อยได้ล่องลอย ไม่ไปไหน กษัตริย์ปุระจึงรีบออกไปมเหสีไทยออกไปคู่กันจึงใช้พระหัตถ์แตะแพยนต์นั้นได้สายสัมพันธ์นั้นมากหลายแพลอยเข้าฟังบุญญามากมายสองกษัตริย์ไทยต่างยินดีจึงได้ มีการฉลองต้อนรับนางให้เป็นบุตรีประชาชียินดีทั้งเมืองลือกระเดืองเรื่องความงามลามลาดนั้นคือเจ้าชายอยู่กันได้ไม่นานนักปัญหาหนักเริ่มเกิดนาเจ้าชายต่างเมืองหวังแย่งนางมาความงามนาคือปัญหามีศึกสตรีนั้นจึงบังเกิดเจ้านางตะเพิดลายเมืองนาคาลบฟันแทงนางแย่งชัยมาชนะนานั่นคือเส้นชัยปวงประชาต่างแสนดีใจแต่เจ้านางไทยไม่เคยใจดีขอกล่าวย้อนถึงพ่อปู่ฤาษีท่านใดมีน้ำท่วมหนักจึงได้เคลื่อนทัพชาวรัวนาล่องแพลอยตามน้ำปิงมาได้หยุดพักนาเหมือนมีมนต์ดลใจเหมือนมีมนต์ใหญ่ในอดีตหนหลังพระเจ้าเรียบโลกนั้นคือตำนานลำพูนนั้นคือที่พระกายท่าน จึงได้สร้างเมืองนั้นขึ้นมาเป็นรูปหอยสังแต่ยังขาดท่านพญาของเมืองจึงนึกถึงเพื่อนที่กรุงระโว ให้ช่วยหาคนมาเป็นใหญ่พระปูสุกะทันตะนั่นคือสหายจึงตอบกลับไปอย่างเร็วพันว่ากษัตริย์แห่งกรุงระโวนั้นของทศพิราชธรรมมีลูกสาวงามเก่งกาจว่องไวปู่ว่าสุเทพจึงได้แต่งตั้งให้นายขวยไปเชิญเจ้านางไทยมาครองลำพูนใบบุญของมีในชาติอดีตเจ้านางได้กีดด้วยจิตใจนาจากกรุงระโวจากบิดรมารดาจากสามีนาชั่วนิดนิรันดร์ขันใจเด็ดเดี่ยวไม่มีเลียวกับขอน้อมรับสุหริปุญชัยได้นำพระสงฆ์สมณชีพามพร้อมทางปาดราชบัณฑิตพ่อค้าวานิชอย่างระหะร้อยรวมไม่น้อยเจ็ดพันกว่า ล่องแพลอยตามลำน้ำปิงเหนื่อยก็พักพิงไปอย่างช้าช้าศาสนานั้นคือจิตใจ จิตเดือนได้ถึงเมืองลำพูนด้วยใบบุญและวาสนาอยู่ได้เจ็ดวันได้กอดบุตรตาเป็นแฝดนาผู้ชายรูปงามคนพี่นามมหันตยศ คนน้องสุดอนันตยศตามงามหมดจดเหมือนกันหนักหนาพี่ของลำพูนมา ด้วยบุญญา คนน้องนาของเขรางนครหรือเมืองลำปางในปัจจุบันส่วนเจ้านางนั้นท่านสู้ทุกอย่างเวทมนต์กลไกสู้ได้หยิบตา การค้านาเป็นของคู่กันศึกสงครามไม่ เคยได้เว้นทำอยู่เป็นอาจินเลยนะเจ้าชายต่างเมืองต่างสิ้นชีวาการตั้งศาลตาจึงเกิดมีเท่า จำนวนกษัตริย์ที่สิ้นชีวีโอชีวิตนี้ช่างเหมือนมีมนอายุหกสิบได้อุทิศตนสละผลราชบัลลังก์นุ่งขาวห่มขาวตั้งใจมุ่งมั่นนำปวงประชานั้นอยู่ในศีลธรรมความสุขเลิศล้ำนั้นจึงบังเกิดสิ่งเจ้านางเถิดคือพระศาสนาสร้างวัดมากมายสุดพันรนา ลำพูนาจึงรุ่งเรืองเก้า สิบแปดท่านสิ้นชีวีแปดคำนี้เดือนแปดนาโดยมีโอรสสองบทตาเป็นเครื่องทรงนาเป็นพัตตาพรเป็นแบบอย่างกษัตริย์สองปีชัดได้เฝ้ารักษาในแหลมสองคำเดือนหกทรงคาการถวายพระเพลิงนาจึงเกิดมีจึงได้ มีเจ ดีงามนามสุวรรณจังโกฏโดยโอรสท่านทั้งสองสร้างเจดีย์ประดุจดังทองแสงเทียนส่องประดุจบัวบานจึงขอเชิญท่านเข้าไปศึกษาผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดาชาติศาสนานั่นคือจิตใจหริพุนชัยนั้น มีตำนานเรามาทันว่าองค์พระศาสดานั้นได้มาเยือนทรงชันสมออยู่เป็นเนืองเนืองมันเป็นเรื่องเราคู่กันมาว่า เจ้า นางผู้สูงศักดิ์ก่อนขึ้นของราชมากด้วยบุญญาท่านได้นั่งบนกองทองขมา ยากสุดนาทีจะบรรยายพันกว่าปีได้ที่แม่ไก่ห่างสิ่งฝากนั้นคือความยิ่งใหญ่วันนี้นอลูกสุดภูมิใจได้กล่าวถึงไทยจอมราชินีถ้ามีสิ่งไหนที่มันของขัดลูกขอน้อมรับขมาจิตนาลูกขอนอบน้อมด้วยจิตศรัทธาชีวิตนี้นาขอสู้เพื่อเจ้านางจามเทวีกษัตรีแห่งหริพุนชัย